สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับจะชวนเพื่อนๆมาทำการเพาะกล้าต้นไม้นะครับ ในช่วงฤดูฝนนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงฤดูทองเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เมล็ดพันธุ์เนี่ยที่หล่นร่วงลงมาจากต้นพอตกลงสู่ดิน เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็จะงอกงามขึ้นมาในช่วงฤดูฝนเป็นช่วงฤดูที่ดีมากๆดังนั้นสำหรับผู้ที่มีความรักนะครับในการเพาะกล้าต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้าต้นอะไรก็ตามนะครับช่วงฤดูฝนนี่เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับที่ตกลงสู่ดินเนี่ยก็จะงอกขึ้นมาให้เราเห็นวันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับ จะนำเสนอนะครับพืชที่เป็นพืชถิ่นนะครับอาจจะมีหลายถิ่นด้วยนะครับ พืชชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าต้นหว้านะครับเป็นหว้านาซึ่งเป็น พืชที่งอกได้ง่ายมากเนี่ยครับ จะให้เพื่อนๆดู นี่เป็นต้นกล้าของ ลูกหว้านะครับที่ร่วงลงมาด้านหลังของผมเนี่ยคือต้นแม่ของเขา ที่เป็นหว้านานะครับในช่วงฤดูที่เขาออกลูกแล้วก็สุกแล้วเขาก็จะร่วงลงมา อ่าแล้วก็จะลงมาในดินเนี่ยครับ เรามาสังเกตเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เขาก็จะงอกขึ้นมา ถามว่า ต้นหว้ามีประโยชน์อะไรนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่า หว้านาเนี่ยมีประโยชน์นะครับมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาอ่านดูเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลนะครับว่าหว้านาเนี่ย มีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างนะครับและมีประโยชน์อะไร จากที่เราเห็นก็คงจะเป็นลักษณะการใช้ไม้ของเขานะครับเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเขาเป็นไม้ไม่ผลัดใบ ก็คือมีใบเขียวตลอดทั้งปีนะครับ ก็พืชต้นหว้าเนี่ยฮะ ถ้าจะมีราคาที่แพงที่สุดเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาทำไม้ล้อม สังเกตนะครับถ้าต้นหว้าที่มีทรงสวยๆนะครับฟอร์มดีๆเนี่ย ในบรรดาไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมาซื้อเป็นลักษณะไม้ล้อม ทีนี้ถามว่าถ้าเรามี ต้น หว้าเยอะๆหรือไม้นะครับสวยๆ เยอะๆนะครับก็สามารถที่จะ แปลนะครับแปลเปลี่ยนมาเป็นนะครับไม้ที่จะ ให้เราทำเงินได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราเห็นโอกาสนี้เราก็สามารถที่จะเพาะเอาไว้ซึ่งวันนี้ ผมก็จะใช้โอกาสเนี่ยฮะหลังเลิกงานเนี่ยครับ มาเพาะ พันธุ์ของหว้าเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาเพาะไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับ วัสดุก็เช่นเคยนะครับอันนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับผมก็เก็บสะสมแก้วกาแฟไว้เยอะมากเพราะว่ามีความคิดอยู่แล้วว่า จะนำมาทำเป็นกระถางนะครับสำหรับเพาะกล้าต้นไม้นะครับแล้วก็ง่ายๆก็คือเจาะรู นะครับใต้แก้วแค่นั้นเองนะครับทีนี้ก็ดินเนี่ยผมมีไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จะทำให้ดูไม่ทั้งหมดนะครับ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยฮะ นี่คือต้นหว้าที่เขางอกนะครับ รากเขายังลงไม่ลึกนะครับถ้าเราทำช่วงเนี้ยก็จะสามารถ ที่จะใส่กระถางได้อ่ายกตัวอย่าง เนี่ยครับเพื่อนๆครับผมได้ต้นหว้า หนึ่งกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต้นหว้าเนี่ย มีคุณสมบัติที่โตเร็วมากนะครับเป็นพืชที่โตเร็วหากินเก่งมากเลยนะครับถ้าเราปลูกเอาไว้ ผมก็วางแผนไว้ว่า พอเขาโตขึ้นมาอีกแล้วก็เปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับไซส์ใหญ่ไปเรื่อยๆลองดูนะครับเพื่อนๆครับว่าถ้าเรา มีเมล็ดพันธุ์นะครับพืชถิ่นเยอะๆนะครับถ้าเรามองในเรื่องของว่าเราเพาะพันธุ์เก็บเอาไว้เนี่ยครับ เราก็อาจจะเป็น ร้านขายต้นไม้นะครับซึ่งเป็นอยู่ที่บ้านของเราเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีอย่างเงี้ยนะครับเราจะ แชร์ยังไงให้คนที่เขามีความต้องการมีความรักนะครับในการที่จะนำต้นไม้เหล่านี้ไปปลูกประดับบ้านต่างๆอันนี้ผมได้หนึ่งต้นละ ช่วงนี้รากเขายังไม่เยอะนะครับก็เป็นก็เหมาะนะฮะ นี่ครับต้นที่สองได้ละแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยสมมติเขาเอาไปขายกันเนี่ยฮะเอาไปขายในตามร้านขายผมก็เชื่อว่ามีคนซื้อนะครับ นะครับได้อีกแล้วครับต้นหนึ่ง ตีไว้ถูกๆเอาต้นละห้าบาท นะครับต้นละห้าบาทก็ ทำวันละ สิบต้นสิบต้นก็ ห้าสิบบาท นะครับถ้ายี่สิบต้นก็อ้าวร้อยหนึ่งนะครับทำไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเรามีวัสดุเราเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเนี่ยครับ แป๊บเดียวครับไม่ยุ่งยากครับเพื่อนๆครับ เ, เลิกงานกลับมาก็ปลูกเลยนะครับเนี่ยเพาะพันธุ์เอาไว้เลย ต้นเราก็สามารถคัดต้นที่นะครับ พอเหมาะพอเหมาะนะฮะผมเลือกต้นขนาดประมาณนี้กำลังเหมาะพอดีเลย เนี่ยครับเพื่อนๆครับนี่เนี่ยผมแป๊บเดียวผมได้ห้าต้นแล้วนะ โอ้ต้นนี้สวยมากเลย ฟอร์มต้นนี้อย่างสวยเลย เนี่ยครับเพื่อนๆ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้ชวนเพื่อนๆมา เพาะพันธุ์ต้นไม้นะครับผมเชื่อว่านะครับ ถ้าเราไม่เก็บพันธุ์แบบนี้เอาไว้ อีกหน่อยมันก็จะขึ้นมานะครับมันก็จะรกเราก็จะตัดทิ้งหรือบางทีนะครับ เราก็จะไม่ได้สนใจเขาเลยนะครับ กล้าพันธุ์เหล่านี้นะครับก็จะหายไปทุกปี แต่ถ้าเราเก็บในทุกทุกปีนะครับเก็บแล้วก็ใส่ในกระถางเล็กพอเขาโตมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กระถางใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสนะครับสำหรับผู้ที่เขาชอบนะครับสะสม ต้นไม้พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ดั้งเดิมนะครับเขาก็จะเห็นคุณค่าของ พืชพันธุ์ต่างๆที่เราเพาะเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะพืชถิ่นของเรานะครับพยายามเก็บรักษาไว้วันนี้เลยมีโอกาสนะครับ ชวนเพื่อนๆนะครับมาเพาะพันธุ์ต้นไม้จะเป็นต้นไม้อะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆครับที่เรามองเห็นประโยชน์ของเขา ซึ่งผมเชื่อว่าต้นไม้ทุกต้น มีประโยชน์ต่อ มนุษย์มีประโยชน์ต่อโลกของเราทั้งสิ้นนะครับขึ้นอยู่ว่าใครจะเห็นคุณค่าของเขาหรือไม่วันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรพาเพื่อนๆมาเพาะพันธุ์ต้นหว้านะครับกันนะครับถ้ามันโตแล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆว่า ต้นหว้าที่ผมเก็บ เอาไว้เนี่ยฮะมันโตขนาดไหนนะครับมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้หรือไม่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดถูกใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ